มีคนอยู่ไหมครับ มีคนอยู่ไหมครับ มายัง
อยู่ในห้องแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวค่ะออกมา
ไม่บอกแม่นะให้มามอบตัวมาคุยกับตำรวจมาคุณพี่มา ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีตำรวจล้อมไม่หมดแล้ว มาคุยกันเร็วๆมาคุยข้างนอกเลย มาดิเร็ว แม่เราอะ หนังนอกพี่ไม่ไหวมา
เนี่ยตรงเนี้ย
เบื้องต้นนะ อันนี้เป็นหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ลงวันที่ 10 เมษายน 2567 นะครับ ในข้อหาลักทรัพย์โดยเดี๋ยว ลักทรัพย์โดยกระทำด้วยประการอื่นใดเพื่อไม่ให้เห็นหรือจำใบหน้าได้ นะเบื้องต้นนะ อันนี้เป็นเคสที่ว่าคุณไปหยิบโทรศัพท์เขามาในร้านอาหารพี่เอาบัตรประชาชนอะไรมาไปสน.ทองหล่อพี่ยังไม่ได้อาบน้ำใช่ไหม
ยัง
แล้วพี่แต่งหน้าทำไมเนี่ยพี่ยังไม่อาบน้ำเนี่ย
ยังจะทำงาน
ไปรักเขาทำไม
ตอนแรกนั่งทานชาอยู่ค่ะแล้วก็นั่งไปเรื่อยๆนั่งเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็สักพักหนึ่งเห็น คู่เนี้ยขึ้นมา นั่งโต๊ะริม
ผู้เสียหายเนี่ยเขานั่งอยู่โต๊ะนี้แต่ตัวเขา
เหมือนกับลุกไปแล้ววางโทรศัพท์ไว้ใช่ค่ะวางโทรศัพท์ไว้
ลุกออกไป ก็คือเขาลืมโทรศัพท์ไว้
คิดว่า
คิดว่านะ
คิดว่านะ
เราก็เลยหยิบมือถือเขาในขณะที่เขาลืมไว้
มา
เอาไว้กับตัวคุณก่อนถูกไหม
ใช่
เพราะคิดว่า ทางเจ้าของมือถือน่าจะโทรกลับมา
ใช่ค่ะเหมือนเป็นแวบแบบแวบเดียวเลยอ่ะ
อ่ะฮะ
เออลองเอาไว้กับตัวก่อนตัวค่าขนมอะไรอย่างนี้
อ๋อโอเค โอเค แล้ววันนี้มีอะไรฝากกับผู้ที่ คิดว่าจะกระทำความผิดอย่างคุณเนี่ยมีไหมเตือนสติกับประชาชนหน่อยไหม
ก็ อย่าใช้อารมณ์ตัดสินแบบแค่ชั่ววูบเดียวแป๊บเดียว อืมแค่นั้นเอง
ชั่ววูบนี่ก็เพราะอะไรฮะ
ไม่รู้ว่าเหมือนกับคิดแค่ว่าแบบเอ้ยชั่ววูบเอาไปขายคงไม่มีใครติดต่อมาเอาไปขายดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นคิดแค่นั้น
แล้วก็อารมณ์ชั่ววูบเนี่ยมันเกี่ยวกับโซจูไหมฮะ
<laughs> ใช่
อ๋อโอเค โอเควันนี้ก็ รับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะ โอเค แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำเนี่ยคิดว่า จะมีวิธีการป้องกันอารมณ์ตัวเองไหม
ไม่ทำแล้วค่ะไม่เอาแล้ว พอแล้ว
โอเค โอเค
เพราะสงสารน้องไม่น่าแบบ
โอเคขอบคุณมากครับ